สวัสดีครับทุกคนก็ต้องขอโทษที่ให้รอนานด้วยนะครับ ก็มาต่อกันเลยดีกว่ากับ Hotel del Luna ในตอนที่ สาม ใครที่ยังไม่เคยดูตอนที่ หนึ่ง ก็สามารถคลิกด้านบนขวามือได้เลยนะครับ นายหญิงเก็บคำพูดของชานซองมาคิด เธอคืออะไรกันแน่ เธอไม่ใช่มนุษย์ แต่เธอเองก็ไม่ใช่คนตาย เธอเหมือนติดอยู่ระหว่างกลางของสองโลก ในอดีต นายหญิงเคยเป็นผู้นำกองโจร เธอนำกองทัพโจรของเธอ ออกปล้น และได้เจอองครักษ์ชายคนหนึ่ง ซึ่งระหว่างที่นายหญิงกำลังหนี องครักษ์คนนั้นก็ตามมา เขาเองจับเธอได้ แต่พอเขาเปิดหน้าเธอดู เขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เขาเองไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหน สวยขนาดนี้มาก่อน จังหวะนั้นเอง นายหญิงก็หยิบก้อนหินขึ้นมา แล้วก็ฟาดหัวไปที่องครักษ์ชายคนนั้น นายหญิงจับองครักษ์ชายคนนั้นมาเป็นเชลย ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรที่ดุร้าย จู่ๆนายหญิงก็โดนทรายดูด องครักษ์คนนั้นก็บอกให้โยนดาบมาสิ เขาจะได้ช่วย ตอนแรกนายหญิงก็ดื้อไม่ยอมโยนดาบไป แต่พอเธอกำลังจะจมลง เธอเองก็ยอมใจอ่อน แล้วจู่ๆองครักษ์ชายคนนั้นก็หันหลังให้กับเธอ เธอเองก็รู้สึกแย่เป็นอย่างมากที่โดนหักหลัง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เขาไปเอาเชือกคล้องกับม้า และโยนเชือกอันนั้นให้เธอ และเขาก็คืนดาบเล่มนั้นให้เธอด้วย หญิงแก่ขายดอกไม้ก็ได้มาคุยกับนายหญิง เวลาผ่านมานับพันปี ต้นไม้ตรงนี้แห้งเหี่ยวมาตลอด แต่หลังจากผู้จัดการคนใหม่เข้ามา ต้นไม้ต้นนั้นก็เริ่มผลิบานอีกครั้ง มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมทั้งสองคนเข้าด้วยกัน และหญิงแก่คนนั้นก็เอาดอกไม้ไปวางบนอกของชางซอง จู่ๆชางซองก็ฝันแปลกๆ และเขาเองก็ตื่นขึ้นมา เขาก็มาขอบคุณนายหญิงที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ นายหญิงก็บอกว่าที่ช่วยเพราะนายใส่รองเท้าที่ซื้อให้ต่างหาก ชานซองก็ถามว่าช่วยเขามาได้ยังไง ในตอนนั้นนายหญิงให้พนักงานต้อนรับสิงร่างของชานซอง แล้วก็พากลับมาที่โรงแรม ตอนแรกพนักงานต้อนรับก็จะเอาร่างชานซองไปเล่น แต่นายหญิงก็ตบเขาให้ จนวิญญาณของเขาออกจากร่าง นายหญิงก็กลับมาถาม ว่าชานซองปวดคอบ้างไหม เขาเองก็บอกว่าไม่รู้สึกนะ นายหญิงทำอะไรเขาหรอ เธอเองก็ปฏิเสธ แล้วก็บอกว่าจะพาทัวร์โรงแรมนี้ แล้วจู่ๆชานซองก็รู้สึกปวดคอขึ้นมา แต่เขาเองก็คิดว่าคงนอนนานไปหน่อย ชานซองถามว่าเคยมีคนมาเข้าพักที่โรงแรมไหม นายหญิงก็บอกว่าเคย เคยมีคนที่ดื้อรั้น ขนาดที่ว่าโรงแรมแพงขนาดไหน เขาก็อยากพัก ที่นี่เรามีห้องเตรียมรับรองเอาไว้ นั่นคือห้อง สี่ศูนย์สี่ และแขกคนนั้นก็ไม่เคยเช็คเอาท์ออกไปอีกเลย ตลอดกาล นายหญิงก็พาเขาไปดูสระว่ายน้ำ และเขาก็ได้เห็นมันจริงๆ สิ่งที่พ่อของเขาเคยบอก ทะเลสาบที่อยู่ในโรงแรม เขาเองแทบไม่เชื่อสายตา และนายหญิงก็พาเขาขึ้นมาที่ด่านฟ้า ชานซองพยายามจะจับตัวนายหญิงเพราะเขาอยากรู้ว่านายหญิงเป็นของจริงไหมแต่นายหญิงก็มาจับที่อกของเขาการเป็นคนที่ยังมีชีวิตมีร่างกายที่อบอุ่น มันดีอย่างนี้สินะและในที่สุดชานซองก็ตัดสินใจทำงานที่โรงแรมแห่งนี้จากที่เคยเย็นชานายหญิงก็เริ่มยิ้มขึ้นมาอีกครั้งนายหญิงกลับไปที่ห้องของตัวเองชานซองก็กำลังจะตามไปแต่เขาก็เจอกับผีเข้าให้ผีตัวนั้นมาขอกาแฟเขาเขาเองก็กล้าๆกลัวๆแล้วก็ชี้ทางให้ผีตัวนั้นในคืนนั้นเองมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งตกจากสะพานลงมาตายที่กลางถนนโดยมีเพื่อนของเธอทำท่าทีแปลกๆอยู่ด้านบนและเธอคนนั้นก็หนีไปเด็กผู้หญิงคนนั้นขโมยสร้อยของเด็กที่ตายมาโดยที่เธอไม่คิดเลยว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ตามมาด้วยเช่นกันและจู่ๆเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นเข้าสิงร่างของเธอส่วนวิญญาณของเธอก็ออกมานอกร่างและวิญญาณของเธอเองก็ค่อยๆสลายหายไปเธอเองต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่มันจะสายเกินแก้ทางพนักงานของโรงแรมก็มาถามกับนายหญิงว่าเลือกชานซองเป็นผู้จัดการดีแล้วหรอมีตัวสำรองอีกตั้งสองคนแต่ทำไมคุณถึงเลือกชานซองนายหญิงก็บอกคนแรกพอได้รับพลังไปก็เอาแต่ไปปราบผีคนที่สองก็หนีไปอวกาศชานซองนี่แหละดีที่สุดแล้วและหลังจากนั้นพนักงานทั้งหมดก็ไปแนะนำตัวกับชานซองบาร์เทนเดอร์เขาเคยเป็นขุนนางชั้นสูงมาก่อนแต่เขาก็โดนสังหารแล้วก็ได้เดินเล่ร่อนมาเรื่อยๆจนมาเจอกับนายหญิงหญิงสาวผู้ดูแลห้องพักเธอเคยเป็นหญิงผู้สูงส่งแต่เธอก็โดนหักหลังและนายหญิงก็ไปเจอเธอเข้าส่วนพนักงานต้อนรับเขาเองตายในช่วงสงครามโลกโดยเขาถูกยิงตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็เล่ร่อนมาเรื่อยๆจนมาเจอกับนายหญิงเช่นกันและทุกคนก็กลับไปทำงานต่อชานซองเองหลังจากเลิกงานในวันนี้เขาก็เดินทางกลับบ้านเพื่อนของเขาก็ถามว่าทำงานที่ใหม่เป็นยังไงบ้างชานซองก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำที่นั่นแล้วแหละเขาย้ายไปทำงานอีกที่แล้วและเขาก็กลับไปที่ห้องนอนเขาได้เจอกลีบดอกไม้ประหลาดอยู่ที่เสื้อของเขาแล้วจู่ๆกลีบดอกไม้กลีบนั้นมันก็สลายหายไป จู่ๆคืนนั้นเขาก็ฝันถึงนายหญิงซึ่งเขาเองก็ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่านายหญิงโทรมาปลุกพอเขารับสายนายหญิงก็โวยวายเป็นอย่างมากนายหญิงมีงานแรกให้เขาทำเขาต้องรีบมาหานายหญิงเดี๋ยวนี้พอเขาไปถึงงานแรกก็คือเอาภาพวาดของเสือแบล็คคูไปขายเพราะว่าตอนนี้นายหญิงเอาเงินไปออกรถคันใหม่แล้วเธอเลยอยากได้เงินมาเพิ่มเติมตอนแรกชานซองก็โวยวายอยู่พักหนึ่งแต่เขาเองก็ใจอ่อนต่อนายหญิงในระหว่างที่เขาขับรถเพื่อไปเสนอขายภาพวาดเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งมาขวางกลางถนนเขาจึงรีบหักรถหลบเด็กผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาบนรถของเขาแล้วก็ชี้ร่างของเธอให้เขาดู เขาก็รู้ได้ทันที วิญญาณของเธอออกจากร่าง เขาเลยรีบพาเธอไปที่โรงแรมนายหญิงก็ถึงกับปวดหัวเลยทีเดียว สั่งให้ไปขายภาพวาด ดันได้แขกมาซะงั้น นายเป็นแมวกวักหรือไงกัน เด็กผู้หญิงคนนั้นก็เล่าเรื่องราวทั้งหมด พอชานซองรู้ เขาก็บอกนายหญิง ว่านายหญิงต้องช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้ให้ได้นะ ตอนแรกนายหญิงก็เบื่อเบื่อไม่อยากทำ แต่พอไปถึงบ้านของเด็กผู้หญิงคนนั้น เธอเองก็ตาลุกวาวทันที รถที่เธออยากได้ เธอจองแทบตาย แต่เธอก็พลาด แต่บ้านนี้กลับได้มาซะอย่างนั้น แสดงว่าบ้านนี้ต้องมีฐานะสูงมากๆ เธอเองก็บอกว่าเดี๋ยวเธอไปต่อรองเอง ชานซองก็ถาม นี่คุณจะไปรีดไถอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย นายหญิงก็บอก มันแน่อยู่แล้ว จู่ๆร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้น ก็กำลังจะโดดลงมาจากสะพาน แต่ดีที่ชานซองไปห้ามไว้ได้ทัน แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้น ก็เผยเรื่องราวทั้งหมด เธอเองเป็นคนจนที่ถูกผู้หญิงคนนั้นแกล้งมาตลอด บ้านของพวกเขาต่างกันคนละชั้น วิญญาณของผู้หญิงที่ออกจากร่าง บ้านเธอมีฐานะที่ดีมากๆ จนมีเงินใช้แทบไม่ทัน มีเพื่อนพ้องรักมากมาย ต่างกับเธอโดยสิ้นเชิง เธอได้แต่รอเงินภาษีของรัฐบาล เธอคนนั้นขโมยสร้อยไป เธอจึงพยายามเอาคืน แต่ผู้หญิงคนนั้นก็โกรธ แล้วก็ผลักเธอตกลงมา จนเธอเสียชีวิต เธอเองก็อยากแก้แค้น ทำไมเธอต้องมาตายแบบนี้ด้วย มันไม่ยุติธรรมเลย ชานซองก็ห้ามเธอเอาไว้ แล้วบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาทางให้ ท่านนายหญิงเองเขาก็มาต่อรองเรื่องทั้งหมด โดยเธอบอกกับพ่อแม่ของเด็กคนนั้นไปว่า ลูกของคุณฆ่าคนมาสร้อยอันนี้เป็นหลักฐานชั้นดี พวกคุณมีทางเลือกสองทาง เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจ หรือทางเลือกที่สองจ่ายเงินให้เธอ และเอาสร้อยนี้ไปทำลายซะ และเรื่องทุกอย่างก็จะจบ ซึ่งพ่อแม่เองก็เลือกทางเลือกที่สอง เพราะว่าเงินไม่ใช่ปัญหาของพวกเขาอยู่แล้ว ต่อให้ลูกของพวกเขาทำผิดยังไง เงินก็แก้ปัญหาได้เสมอ นายหญิงเองก็ตบปากรับคำ แล้วก็ให้สร้อยเส้นนั้นไป ชานซองก็ได้มาคุยกับนายหญิง นายหญิงเองก็อธิบายเรื่องทั้งหมด ในตอนที่เธอออกมาจากบ้าน เธอได้คุยกับวิญญาณสาวที่ออกจากร่าง ตัวเธอเองไม่มีท่าทีที่สำนึกผิดเลยสักนิดเดียว การฆ่าคนมันเป็นอะไรที่ธรรมดาสำหรับเธอ ยังไงพ่อแม่เธอก็รวยอยู่แล้ว ปิดข่าวไม่ใช่เรื่องใหญ่ นายหญิงก็บอกว่าคิดผิดแล้ว ถ้าสร้อยเส้นนั้นถูกทำลายไป วิญญาณของเธอก็จะสลายหายไปด้วยเช่นกัน วิญญาณสาวตัวนั้นก็รีบเข้าไปห้ามพ่อแม่ แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว สร้อยเส้นนั้นถูกเผา และวิญญาณของเธอก็ค่อยๆสลายหายไป บางทีสำหรับคนที่จิตใจสกปรกขนาดนั้น แบบนี้ก็คงดีที่สุดแล้วแหละ ชีวิตมันก็ต้องแลกด้วยชีวิต นายหญิงได้รับทองจำนวนมากมา ส่วนเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เปรียบเหมือนได้ชีวิตใหม่ จากที่เธอต้องอยู่คนเดียวมาตลอด คอยเงินจากรัฐบาลเพื่อประทังชีวิต ตอนนี้เธอได้มีชีวิตที่เพียบพร้อม มีเงินทองมากมาย มีเพื่อนฝูงคอยเข้าหา หลังจากนี้มันก็อยู่ที่ตัวเธอแล้วแหละ ว่าเธอจะใช้ชีวิตนั้นยังไง ในตอนเย็นชานซองก็มาเอาไวน์ให้นายหญิง และเขาเองก็เห็นสัญลักษณ์นั้น สัญลักษณ์ที่เขาเคยเห็นในฝัน เขาจึงรีบไปหานายหญิงที่สวนดอกไม้ทันที และเขาก็บอกกับนายหญิง ถึงประโยคที่เขาเคยได้ยินในความฝัน นายหญิงก็รู้ทันที เหตุผลที่ต้นไม้ต้นนี้ผลิบานอีกครั้ง เหตุผลที่เธอรู้สึกผูกพันกับชานซอง ชานซองจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกับเธอ แล้ว Hotel del Luna ในตอนที่สามก็จบลงแค่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนตอนนี้ ผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนาน ต่อจากนี้ผมจะทำถี่ให้มากขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบซีรีส์นี้ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สี่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมมันจนจบ สวัสดีครับ